เคล็ดลับการกำจัดสิวเสี้ยนแบบง่ายสุดๆ เห็นผลดี 100% สวัสดีครับ คราวนี้ขอแวะเข้าสู่เรื่องความสวยความงามสักแวบหนึ่ง นั่นก็คือการกำจัดสิวเสี้ยนครับ เราจะมาแนะนำวิธีการที่ได้ผลดีครับ โดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวกันเลย วัตถุดิบที่คุณควรจัดเตรียมมีดังต่อไปนี้ครับ 1. น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา 2. มะนาว 1 ซี่ 3. เกลือป่นนิดหน่อย 4. ผ้าขนหนูนุ่มๆ และอย่างสุดท้ายครับ น้ำอุ่นนั่นเอง เข้าสู่ขั้นตอนการทำให้คุณนำน้ำอุ่นมาแล้วนำผ้าขนหนูนุ่มๆไปชุบครับ แล้วนำมานวดคลึงเพื่อเปิดรูขุมขนให้กว้างมากยิ่งขึ้น เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ครับ ให้คุณใช้เกลือป่นละเอียดนำมาทาบริเวณจมูกของคุณ แล้วใช้มะนาวฝานครึ่งเสี้ยวนำมาขัดแบบเบามือ สครับบริเวณที่มีสิวเสี้ยนอยู่เยอะๆ ประมาณ 1-2 นาที หลังจากนั้นก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นแล้วมาซับออก คุณจะรู้สึกได้ว่ามีอาการคันยุบยิบนิดๆ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกแบบนั้นแล้ว ให้คุณใช้น้ำผึ้งที่จัดเตรียมเอาไว้นำมาทาบริเวณที่คุณสครับเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนคุณรู้สึกผ่อนคลาย จะใช้เวลาประมาณ 10-20 นาที แล้วหลังจากนั้นก็ล้างออกตามปกติครับ วิธีนี้สามารถช่วยกำจัดสิวเสี้ยนได้อย่างยอดเยี่ยม และทำให้ผิวของคุณนั้นบริเวณนั้นเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น จะไม่ทิ้งรอยแดง รอยแผลเป็นเอาไว้กวนใจอย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิธีง่ายที่กล่าวมาในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้สนับสนุนช่องของเรา สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ